ไปแล้วนะคะงวดนี้จะเป็นของเรา ใครที่รอ3ตัวอยู่รอก่อนนะคะรอก่อน วันนี้ที่21เนาะ21 2 2 4 6 8 9วันอีก9วันรวย อีก9วันรวยงวดนี้เป็นสีแดงนะคะลูกค้าค่ะงวดนี้จะเป็นธีมสีแดงนะคะงวดนี้จะเป็นธีมสีแดงนะคะ อีก9วันรวยนะคะ ต้องเตรียมกรีดนะคะหนึ่งเนี่ยคือจริงๆแล้วที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะหนึ่งก็มีเวลาให้ลูกบ้างนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้พาอะไรเลย ปังมากขอบคุณมากๆเลยค่ะ ของหนึ่งดีจริงค่ะพี่หมดหนี้ชะตาชีวิตพี่ดีขึ้นถูกหวย11งวดติดจริงๆค่ะแพงสวยพี่ดวงชะตาขอบคุณพี่อ้นตำป่า คุณนะ พี่อ้นใช่พี่อ้นแฟนพี่เมย์ปะ พี่อ้นต้องใช่สิแต่หนูดูก่อนนะพี่อ้นแฟนพี่เมย์แน่ๆ พี่อ้นแฟนพี่เมย์ พี่อ้นตำป่าพี่อ้นแฟนพี่เมย์ไม่ได้เข้าไปคุยกับพี่เมย์เลยอะช่วงเนี้ย ไม่ค่อยได้เล่น TikTok เลยดีกว่าพี่อ้นขอบคุณสำหรับรีวิวดีขึ้นค่ะถูกหวยบ่อยแต่ไม่เยอะนะคะสาธุด้วยนะคะดีค่ะถูกหวยทุกงวดเลยขอบคุณด้วยค่ะโอ้โหคุณลูกค้าอ่านรีวิวไม่ทันเลยบูชา3แผ่นแล้วเฮงมากทำแล้วดีขึ้นมากเลยดีขึ้นมากบูชาแผ่น3ตัวตรง2งวดติดเลยค่ะ หนึ่งว่าจะพูดถึงเรื่องลอตเตอรี่อยู่นะคะ เดี๋ยวขอแวะพูดถึงเรื่องลอตเตอรี่นิดนึง กระเป๋าดูดซับพี่นัตตี้ทักไลน์ได้เลยค่ะ499 บาทจัดส่งฟรีเพราะของเหลือน้อยรอบนี้หนึ่งจะนำไป ลงของให้นะคะใครที่จะเอารอบนี้นะคะแผ่นสีทองนะคะสีทอง499 บาทจัดส่งฟรีนะคะหนึ่งจะนำไปลงของให้นะคะเพราะเดี๋ยวหนึ่งจะลงใต้นะคะใครจะเอาบอกนะเพราะจะได้หิ้วไปทีเดียวนะคะใครจะเอาบอกนะหนึ่งจะได้เอาไปทีเดียวนะคะจะได้ส่งไปทีเดียวนะคะจะเอาไปลงของ499 บาททักไลน์เลยค่ะลูกค้า จะเล่าแบบนี้จริงๆแล้วหนึ่งมองว่า ถ้าสมมุติเนาะ ว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะมันสามารถ สมมุติว่าลอตเตอรี่อ่ะมันสามารถหนึ่งคิดเฉยๆนะว่าถ้าสมมุติลอตเตอรี่อ่ะมันสามารถลุ้นเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1ได้แบบเช่นเราซื้อถูกแล้วเราจะได้รางวัลอะไรแบบเนี้ย หนึ่งว่าปังนะ หนึ่งบอกเลยว่าสลากกองสลากเนี่ยผลิตลอตเตอรี่ไม่ทันขายหรอก ถูกมาได้รางวัล 2,000 ก็ได้ 4,000 ก็ได้ 6,000 ก็ได้ 5,000 ก็ได้ 10,000 ก็ได้อะหนึ่งมองว่าโอ้โหขายดีเลย สมมุติว่าแบบว่าเราซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ สมมุติเราซื้อลอตเตอรี่แบบเนี้ย เลขมันจะมาเป็น1 2 3 4 5 6 เนี่ยสมมติเราซื้อลอตเตอรี่มามันก็จะเป็นเลข1 2 3 4 5 6เงี้ยใช่ไหมไอ้3ตัวท้ายเนี่ยถ้าสมมติว่าเราซื้อปั๊บแล้วมันตรงกับรางวัลที่1เราได้รางวัลแบบ 2,000 4,000 5,000 6,000 8,000 10,000อะไรอย่างเงี้ย 20,000 เนี้ยหนึ่งจะบอกว่าลอตเตอรี่ผลิตไม่ทันขายแน่นอนเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคนที่ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ลุ้นด้วยได้ลุ้นรางวัลที่1ด้วยได้ลุ้นรางวัลข้างเคียงตรงนี้ด้วย ทุกคนมองเหมือนหนึ่งไหมเหรียญปู่ก็ปังเหรียญปู่ปังอยู่แล้วค่ะเราไม่กล้ากล่าวถึงเหรียญปู่เลยค่ะเหรียญปู่ปังอยู่แล้วถูกไหม คือทุกคนคิดเหมือนหนึ่งไหมหนึ่งไม่รู้ว่าหนึ่งคิดแบบเนี้ยหนึ่งคิดว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดีมาก เป็นการแก้ปัญหาที่หนึ่งมองว่ามันดีอะสำหรับหนึ่งนะ เนี่ยเราซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ย ลอตเตอรี่ได้เลขมา6ตัวอย่างเงี้ยสมมุติเราซื้อปั๊บเฮ้ยเราได้ลุ้นรางวัลที่1มาเฮ้ย3ตัวของรางวัลที่1ฉันก็3ตัวท้ายของรางวัลที่1อ๋อฉันก็ถูกอย่างเงี้ย แก้ปัญหาหวยใต้ดินได้ดี หนึ่งในความรู้สึกหนึ่งนะหนึ่งมองแบบนี้1 2 3 4 5 6อ่ะสมมุติว่าออกมาปั๊บเลขที่เราซื้อมันเป็น4อ่ะสมมุติมันเป็นเลขอื่นอ่ะแต่ว่าท้ายมันใช่3ตัวอย่างเงี้ยเฮ้ยได้รางวัลอย่างเงี้ยหนึ่งจะบอกว่า ปัญหาหวยใต้ดินนี่ราบคาบ ราบคาบ แก้ได้ดีแก้ได้ง่ายในความรู้สึกหนึ่งนะ ในความรู้สึกหนึ่งนะหนึ่งมองว่ามันน่าจะดีนะถ้าเกิดว่าอย่างน้อยคือแบบว่าบางคนอ่ะถูก3ตัวท้ายแล้วก็ข้างหน้าไม่ใช่อ่ะมันก็ขึ้นอะไรไม่ได้เลยมันก็เลยรู้สึกว่าเฟลอ่ะเข้าใจไหมแต่หนึ่งรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ย3ตัวท้ายมันถูกนะมันถูกนะมันได้รางวัลนะโอ้ยลอตเตอรี่ขายไม่ทันครับหนูบอกแล้วกองสลากผลิตออกมาล้านฉบับก็ไม่พอ ผลิตออกมาล้านฉบับก็ไม่พอแม่ เพราะว่า มันได้ลุ้นไงมันได้ลุ้นตรงนี้มันไม่เสียความรู้สึกอย่างน้อยมันก็ได้ลุ้นมันจะโตมันจะอะไรมันก็ยังมีรางวัลนี้ขึ้นมาให้ลุ้นในความรู้สึกหนึ่งนะหนึ่งมองแบบนี้นะหนึ่งไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองแบบไหนแต่หนึ่งมองว่าตรงนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาได้ดีได้ลุ้นเลขท้าย2ตัวได้ลุ้นเลขได้ลุ้น3ตัวท้ายของรางวัลที่1เลขหน้าเนี่ยหนึ่งบอกว่าไม่ค่อยมีใครดูอยู่แล้วค่ะ ขอดูเลขหน้า3ตัวหน่อยค่ะอยากได้เลขนี้ มันไม่มี ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะมันมีน้อยมาก 99.999% คือมันดูอี3ตัวนี้ และอี3ตัวนี้ที่กูดูก็ไม่ค่อยจะมาหรอกอีข้างล่างเนี่ยมันชอบไปไหนชอบไปรางวัลที่1และข้างหน้าเนี่ยกูก็ไม่ใช่กูก็เสียใจอีกแต่ถ้าเกิดว่ามันใช่เนี่ยโอ้โหอะมีกำลังใจในการซื้อค่ะโอ้ยตะบี้ตะบันบอกเลยลูกค้าค่ะกองสลากผลิตไม่ทัน อันนี้ในความคิดของเรานะคะในฐานะที่เราอยู่ตรงนี้และเรามีความรู้สึกว่าถ้าทำแบบเนี้ยโห บอกเลย รัฐบาล ไม่มีกองสลากไม่มีทางที่จะผลิตสลากทันแน่นอน ลงแค่ในกลุ่มอย่างเดียวนะคะเพราะว่าจะพักหน่อยนะคะพักเรื่องการไลฟ์สดหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอไลฟ์ปั๊บแล้วมันแตก3ตัวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ <laughs> เดี๋ยวแบบพวกก็จะแบบอิจฉาอะไรอย่างงี้อีกนะคะก็เลย เราก็แบบ <laughs> ขอแบบอยู่ในกลุ่มอย่างเดียวก็พออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะ ก็อย่าไปดูของปลอมที่เขาออกมาแชร์กันแล้วกันนะคะดูของจริงที่อยู่ในกลุ่มก็พอนะคะ คือแบบ <laughs> งวดนี้ก็จะ3โตแตกอะค่ะก็เลยจะลงแค่ในกลุ่มอะจะไม่ได้ไลฟ์แจกนะคะเพราะว่า เดี๋ยวพวกอิจฉาเราอีกใช่ป่ะคนดู2-3 แสนอิจฉาเราอีกก็แบบโอ้มาหานี่เราอีกอะ ปู่เมตตาจริงๆ <laughs> หนูชอบกวนตีน อ่ะเหรียญปู่499 บาทจัดส่งฟรีไม่ต้องถามว่าแม่เหรียญปู่ปังขนาดไหนบ่ต้องเว้าค่ะคำนี้10งวด11งวด ปังมาก ใครจะรับ CF 499 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ก็ตามหากเราบูชาแล้วไม่ทำมาหากินไม่ทำอะไรเลยบูชาเครื่องรางไปเต็มข้อมือสุดจนแขนเนี่ยแล้วนอนอยู่บ้านเฉยๆคุณก็ไม่รวยคุณก็ไม่มีตังค์นะคะหนึ่งจะบอกที่สำคัญที่สุดเลยนะคะความสำเร็จที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งมองว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คืออย่าลืมนะคะหากคุณมีโชคมีลาภมีดวงที่ดีแล้วค้าขายดีแล้วธุรกิจดีแล้วหรือ ได้โชคได้ลาภแล้วหนึ่งอยากให้ทุกคนทำบุญกับพระในบ้านนะคะอย่าเพิ่งซื้อของอย่าเพิ่งหา ข้าวของมาถวายให้กับปู่มาถวายให้กับปีเสียแต่หนึ่งอยากให้นำเงินตรงนั้นนะคะ บูชาปู่ไม่ได้แถมธูปมาเลยค่ะอ๋อปู่ไม่ได้แถมธูปนะคะพี่อุไรวัน เหรียญปู่จะไม่ได้แถมธูปนะคะเหรียญปู่จะไม่ได้แถมธูปนะ อ่ะฟังนะคะ ลูกค้าขา เราจะบูชาอะไรก็ตามถ้าคุณบูชาไปแล้วคุณได้โชคได้ลาภคุณได้ ความสำเร็จนั้นๆแล้วคุณขอพรแล้วคุณประสบความสำเร็จแล้วสิ่งหนึ่งที่หนึ่งอยากให้คุณทำเลยก็คือการดูแลพระดูแลพ่อกับแม่ที่เป็นพระอรหันต์ในบ้านเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่จริงๆจับต้องได้จริงๆให้พรเราแล้วประสบความสำเร็จจริงๆอันนี้คือชีวิตบอกตรงๆเลยว่าประสบความสำเร็จมาทุกวันนี้ได้นะคะพ่อและแม่เป็น พรที่สำคัญที่สุดสำหรับหนึ่ง ในการประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะ